สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัว TUF นะครับ ก็เป็นหุ้นกลุ่มอาหารที่คาดว่าจะได้รับ ผลกระทบจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจต่ำนะครับ หาก เทียบกับกลุ่มอื่นให้อีกทั้งคาดว่าในปีหน้าเนี่ยจะเห็นผลบวกที่ชัดเจนในการเข้าซื้อ MW เข้ามานะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ราคาเหมาะสมเรามอง ไว้ที่ 68.50 บาทนะครับ ตัว TTW นะครับ ราคาเมื่อวานก็ยืนได้นะครับ แม้ว่าตลาดจะปรับตัวลดลงไปเกือบ 20% นะครับ ถ้าหากมาดูในเรื่องของภาวะน้ำท่วมนะครับ ในเขต พื้นที่ของปทุมธานีกับนครปฐมเนี่ยจะลดลงได้ช้านะครับ แต่หลังจากน้ำท่วมเนี่ยเรามองว่าความต้องการใช้น้ำประปาในช่วงต้น เพื่อทำความสะอาดเนี่ยจะมีมากขึ้นนะครับ ประกอบกับบอร์ดของบริษัทเองเนี่ยพิจารณาจะเข้าลงทุนในตัว CK Power นะครับที่ 30% ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องรออนุมัติจากผู้ถือหุ้นในวันที่ 20 ธันวานี้นะครับ หากผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยเรามองว่าจะทำให้ในปี 55 นะครับ จะเริ่มรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากตัว CK Power เข้ามานะครับ อันนี้เนี่ยก็จะสามารถชดเชยนะครับภาษีที่จะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นหลังจากตัว TTW เนี่ยหมด BOI ลงนะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ราคาเหมาะสมมองไว้ที่ 6.75 บาท ตัวสยามสตีลนะครับ ราคาก็บวกส่วนทิศทางตลาดที่ลบได้ ตลาดที่ลบนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีจากผลประกอบการในไตรมาส 1นะครับ จะออกมาเติบโตได้ดีนะครับ ซึ่งสำหรับผลประกอบการเนี่ยเขามีการ ขออนุโลมนะครับ ประกาศงบเป็นสิ้นเดือนนี้นะครับ ซึ่งหากดูเนี่ยการรับรู้งานจากออสเตรเลียนะครับ ที่จะส่งมอบในครึ่งปีแรกเนี่ยจะมีสูงถึง 38 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะทำให้ในงบครึ่งปีแรกเนี่ยน่าจะยังออกมาดีนะครับ แต่เนื่องจากยังไม่ได้มีงานใหม่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเราก็คงจะเห็นในครึ่งปีหลังเนี่ยกำไรคงลดลงมากเช่นกันนะครับ ราคาพื้นฐานเรามองไว้ 3.50 บาทนะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ก็เป็นอัปเดตนะครับในตัวของเมเจอร์นะครับ ในแง่ของผลประกอบการไตรมาส 3เนี่ยจะพบว่าตัวกำไรออกมานะครับทรงตัวเทียบกับปีที่แล้วเลยนะครับ อยู่ที่ 215 ล้านบาทนะครับ ตัวรายได้เนี่ยโตประมาณ 11% นะครับ ตัวที่ส่งผลให้ตัว กำไรเนี่ยไม่ได้เติบโตนะครับ เหมือนตัวรายได้ก็คือเนื่องมาจากต้นทุนนะครับ ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ประกอบกับตัวค่าใช้จ่ายขายบริหารเอง ก็ยังเติบโตกว่าตัวการเติบโตของตัวรายได้นะครับ ก็เลยทำให้ตัวกำไรเนี่ยออกมาไม่ได้เติบโตอะไรเลยนะครับสำหรับในไตรมาส 4 นะครับ มองว่าน่าจะเป็นกำไรที่ต่ำสุดในรอบ 2 ปีครึ่งเลยนะครับ เนื่องจากภาวะน้ำท่วมนะครับ ก็ทำให้เขาเนี่ยมีการทยอยปิดสาขาชั่วคราวเนี่ยตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับ สาขาที่ถูกปิดไปเนี่ยก็มี 14 แห่งนะครับ คิดเป็นจำนวนโรงภาพยนตร์เนี่ยทั้งหมด 90 โรงนะครับ เทียบเท่า 2.05 หมื่นที่นั่งนะครับ แล้วก็เลนโบลิ่งก็ถูกปิดไปอีก 146 เลนนะครับ ซึ่งหากเทียบกับจำนวนทั้งหมดแล้วเนี่ยจะพบว่าคิดเป็นจำนวนโรงที่ 24% นะครับ ที่นั่งเนี่ย 23% แล้วก็โบลิ่งที่ประมาณ 30% ซึ่งจากการปิดเนี่ยก็จะทำให้ตัวรายได้ในกลุ่มนี้น่าจะลดลงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของรายได้จากตั๋วหนังนะครับ ยังคงเห็นการเติบโตนะครับในเดือนตุลาแล้วก็ต้นพฤศจิกา สาเหตุก็คือเนื่องจากในปีที่แล้วเนี่ย ฐานรายได้จากตั๋วหนังเนี่ย ต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้จะเกิดภาวะน้ำท่วมเนี่ยก็ยังทำให้ตัวรายได้จากตั๋วหนังเองเนี่ยยังคงเติบโตได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ย ในเรื่องของการปิดสาขานะครับ ก็จะส่งผลกระทบรายได้ต่อ อาหารเครื่องดื่มพื้นที่เช่าค่าโฆษณานะครับ ก็จะถูกกระทบให้ปรับตัวลงนะครับ รวมไปถึง กองทุน MJLF ซึ่งเขาถืออยู่ประมาณ 33% เนี่ย อันนี้ก็ได้รับผลกระทบจากการปิดสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็รัชโยธินด้วย นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเขาจะได้รับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากตัว MJLF ลดลงนะครับ แต่เนื่องจากในไตรมาส 4 เองเนี่ยยังคงมีหนังใหญ่ที่จะเข้าฉายนะครับ ในปลายเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนะครับ เรามองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยชดเชยในช่วงของน้ำท่วมได้บางส่วนนะครับ แต่ว่าจะ cover ทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยก็คงต้องดูต่อไปนะครับสำหรับในไตรมาส 4 นะครับที่ผลกระทบเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับประมาณการตัวกำไรลงนะครับ จากเดิมเรามองไว้อยู่ที่ 896 ล้านเนี่ยปรับลงมาเหลือ 769 ล้านนะครับสำหรับในปีหน้านะครับแม้ว่าภาพยนตร์ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้มากเหมือนในปีนี้นะครับ แต่เนื่องจากจำนวนโรงเนี่ยตามแผนที่เขาจะเปิดเพิ่มขึ้นอีก 46 โรงนะครับ ทำเป็นระบบดิจิตอลมากขึ้นนะครับ จากปัจจุบันที่มี 100 โรงเนี่ยเป็น 200 โรงนะครับในปี 55 อันนี้เนี่ยเนื่องจากค่าตั๋วในระบบของดิจิตอลเนี่ยจะสูงกว่าค่าตั๋วโดยปกตินะครับ แล้วก็จะมีภาพยนตร์ 3D นะครับที่มีค่าตั๋วสูงเนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับ รวมไปถึงการทำการตลาดผ่านบัตร M Generation ของเขาที่มีตอนนี้เนี่ยมีสมาชิกเกิน 1 ล้านรายแล้วเนี่ยเรามองว่า น่าจะช่วยในเรื่องของรายได้จากตัวภาพยนตร์ในแต่ละเรื่องเฉลี่ยให้ดีขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการลดต้นทุนเนี่ยก็น่าจะเห็นการใช้ช่องทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ลดค่าใช้จ่ายด้าน พนักงานแล้วก็บุคลากรลงนะครับ ส่วนบริษัทร่วมเองเนี่ยน่าจะมีส่วนแบ่งกำไรที่ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากตัว SF เนี่ยจะมีการเปิดเมกาบางนานะครับ แล้วก็ PVR Buo ที่อินเดียนะครับ ซึ่งทำโบลิ่งเนี่ยก็จะมีการเปิดโบลิ่งเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ อันนี้ก็น่าจะส่งผลดีให้กับตัวของเมเจอร์นะครับกำไรในปีหน้านะครับ เรามองไว้อยู่ที่ 878 ล้านบาทนะครับ PE ที่เราใช้ตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ 16 เท่านะครับ ราคาพื้นฐานก็จะอยู่ที่ 16 บาทนะครับ ก็ยังคงแนะนำซื้อนะครับส่วนตัว TKS นะครับ ผลประกอบการในไตรมาส 3 เนี่ยประกาศออกมาเติบโตขึ้นไปถึง 99% เทียบ year on year นะครับตัวรายได้เนี่ยเติบโต 15% นะครับสาเหตุที่ตัวกำไรออกมาเติบโตเยอะเนี่ยเนื่องจากมีกำไรจากการขายที่ดินแล้วก็โรงงานที่เพชรบุรีเข้ามา 19 ล้านนะครับซึ่งถ้าหากเราหักตัวนี้ออกนะครับก็ยังถือว่าการดำเนินงานปกติเองยังเติบโตได้ถึง 50% นะครับ ในไตรมาส 4 นะครับ แล้วก็ backlog ในมือเนี่ยถ้าดูนะครับปัจจุบันเนี่ยเขามี backlog ในมืออยู่ประมาณ500ล้านบาทนะครับจะรับรู้ในไตรมาส 4 เนี่ยอยู่ที่ 20% นะครับที่เหลือจะยกไปในปี 55 ทั้งหมดนะครับซึ่งในไตรมาส 4 ที่เกิดภาวะน้ำท่วมนะครับในแง่ของผลกระทบโดยตรงต่อโรงงานของตัว TKS เองเนี่ยไม่ได้มีผลนะฮะเนื่องจากตัวโรงงานเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะครับแต่เนื่องจากลูกค้าบางส่วนเนี่ยถูกน้ำท่วมนะครับทำให้มีลูกค้าเลื่อนรับมอบงานแล้วก็ รับงานแค่เพียงบางส่วนนะครับซึ่งสถานการณ์หาก น้ำท่วมคลี่คลายลงเนี่ยแล้วก็ลูกค้าต้องการรับงาน เร็วเนี่ยตัวบริษัทเองก็สามารถพร้อมที่จะทำให้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องไปดูว่าไอ้ตัวเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยจะคลี่คลายได้เร็วขนาดไหนนะฮะส่วนตัวซิเน็กที่เป็นบริษัทร่วมเนี่ยก็มีผลกระทบจากการส่งมอบสินค้าให้ลูกค้า เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากปัญหาของด้านโลจิสติกส์นะครับสำหรับประมาณการนะครับในปีนี้เนี่ยเรามีการปรับประมาณการขึ้นนะฮะอันนี้ก็เนื่องจากการปรับกำไรการขายที่ดินเข้าไปนะครับในประมาณการนะครับก็จะทำให้กำไรเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่251 ล้านนะครับส่วนปี 55 เนี่ยเรามองกำไรจะอยู่ที่259 ล้านนะครับเติบโตไม่มากเนี่ยก็เนื่องจากตัวหนึ่งไม่มีเรื่องของรายการพิเศษเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเรามองเราอิง PE นะครับที่ 8 เท่านะครับราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ 8.40 บาทนะครับก็ยังคงแนะนำซื้อเหมือนกันนะครับตัวTMT นะครับ กำไรในไตรมาส 3 เนี่ยประกาศออกมานะฮะลดลงประมาณ 8% เทียบ Q on Q นะครับ มาอยู่ที่ประมาณ 53 ล้านนะครับอันนี้ก็เนื่องจากตัวส่วนต่างของราคาขายกับต้นทุนเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 2นะครับก็เลยส่งผลให้ในช่วง 9 เดือนแรกเองเนี่ยกำไรสุทธิลดลงไปประมาณ 3% นะครับมาอยู่ที่ 207 ล้านบาทแนวโน้มในไตรมาส 4 นะครับก็คาดว่าจะปรับตัวลงนะครับอันนี้ก็จากภาวะน้ำท่วมที่ทำให้อุปสงค์ในตลาดเนี่ยชะลอตัวออกไปนะฮะอีกทั้งโรงงานของเขาเองแล้วก็ศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยอยู่ในอำเภอวังน้อยนะครับอยุธยาซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ที่รับผลกระทบนะครับก็คาดว่าผลการดำเนินงานทั้งปีเนี่ย ตัวกำไรเนี่ยจะลงมาอยู่ที่210 ล้านบาทนะครับ สำหรับในปีหน้านะครับเรามองกำไรเนี่ยอยู่ที่285 ล้านบาทมาจากอะไรก็คือการกลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังสถานการณ์น้ำคลี่คลายลงแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวขึ้นก็จะส่งผลให้ความต้องการใช้เหล็กกลับมานะอีกทั้งก็ยังได้ประโยชน์จากการปรับลดภาษีนิติบุคคลลงเหลือ 23% ด้วยนะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ 5.50 บาทนะครับตัวนี้ก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับ
เอ็กโก้นะคะก็ใน quarter 3กำไรก็อ่อนตัวลงนะคะอันนี้ก็เป็นไปตามสัญญาของ PPA ที่จะสิ้นสุดของใกล้ๆระยะท้ายสัญญาของระยองกับโรงไฟฟ้าระยองกับขนอมนะคะ 9 เดือนแรกประกาศกำไรออกมาก็ลดลงไป 31.47% year on year นะคะ อันนี้ใน 9 เดือนแรกเนี่ยรายได้ค่าไฟโรงไฟฟ้าระยองลดไป 12% year on year ขนอมลดลงไป 23% year on year นะคะก็เป็นไปตามสัญญา PPA ที่เขาทำกับกฟผ.ไว้นะคะแล้วก็รายได้ที่ลดลงแต่ต้นทุนก็กลับเพิ่มขึ้นเพราะอยู่ในช่วงปลายสัญญาที่ต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นกำไรของพวก2โรงไฟฟ้าใหญ่ของเขานี่ก็จะลดลง Gross Margin ลดลงจาก9 เดือนปีที่แล้วที่ 37% มาอยู่ที่ 26.68% นะคะ ในส่วนของ BLCP ก็มีการลดลง ในค่าความพร้อมจ่ายนะคะแล้วก็มีซ่อมบำรุงในโรงไฟฟ้าของ Gulf Power Generation นะคะมี Major Overhaul สำหรับโรงไฟฟ้าน้ำเทิน2นะคะมีเนื่องจากมีน้ำเต็มเขื่อนทำให้การเปิดให้มีน้ำไหลไม่ได้นะคะผลิตไฟฟ้าไม่ได้ไปประมาณเดือนหนึ่งก็ส่งผลให้กำไรสุทธิลดลงด้วยนะคะ ทั้งปีเราคงประมาณการไว้ที่เดิมคือ 5,600 ล้านบาทนะคะเพราะว่า quarter 4เนี่ยกำไรจะอ่อนลงกว่าทุกๆไตรมาสนะคะอันนี้เพราะว่ามี Major Overhaul ในโรงไฟฟ้าระยองแล้วก็ขนอมแล้วก็ BLCP ก็มีหยุดซ่อมบำรุงเช่นเดียวกันนะคะ ในปีหน้าเราก็ยังมองว่ากำไรจะลดลงด้วยเช่นกันแต่เขาก็พยายามที่จะหาการลงทุนอื่นๆเข้ามาช่วยนะคะก็มองดูว่าไปลงทุนในต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็การเข้าไปถือหุ้นในบริษัทเคซอนในฟิลิปปินส์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเป็น 52% ก็จะมีเงินกำไรส่วนแบ่งกำไรเข้ามาชดเชยได้บางส่วนแล้วก็ในเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์นะคะที่ลพบุรีก็จะเริ่มให้ดำเนินงานนะคะเพราะฉะนั้นก็มองว่าจะพยายามหาทางเอ็กโก้ก็ต้องพยายามหา กำไรจากแหล่งอื่นเข้ามาใหม่หรือสร้างรายได้จากโรงไฟฟ้าใหม่ๆที่เขาจะเข้าไปเทคโอเวอร์เนี่ยเข้ามานะคะเพื่อให้ชดเชยกับกำไรของโรงไฟฟ้าระยองและขนอมที่ลดลงไปนะคะ เรายังมองว่าสำหรับการลงทุนใน EGCO เนี่ยก็ยังเป็นหุ้นที่มี dividend yield ที่ดีนะคะเขาจะจ่ายเงินปันผลเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5.25 บาทต่อปีนะคะตอนนี้ก็ ต่อหุ้นแล้วก็คิดเป็น dividend yield ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 6% นะคะแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 99.50 บาทนะคะ
ก็เป็นในส่วนของตัว TTA นะครับข่าวเมื่อวานก็คือเรื่องของการเพิ่มสัดส่วนนะฮะการลงทุนในเหมืองที่ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งเขาแจ้งว่าบริษัทลูกก็คือ โซลีอาโดนะครับซึ่งถือหุ้น 100% เนี่ยได้เข้าถือหุ้นทางตรงนะครับใน SKI Energy นะครับที่ 47.07% นะครับจากการลงทุนทั้งเงินสดแล้วก็การแปลงหนี้เป็นทุนนะครับหากดูเดิมเนี่ยตัว SKI Energy เนี่ยมีผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ย2รายนะครับก็คือ SKI Construction Group นะครับที่ 60% แล้วก็ตัว Merton Group นะครับที่ 40% ซึ่ง Soliado เนี่ยก็ถือหุ้นใน Merton Group ที่ 24.31% ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดิมเนี่ยตัว TTA เนี่ยก็จะถือหุ้นทางอ้อมนะครับในตัวเหมืองที่ 9.72% นะครับซึ่งการเข้าถือหุ้นในตัวเหมืองตัวนี้ครั้งนี้นะครับก็จะทำให้ตัว TA เนี่ยถือหุ้นทั้งทางตรงและทางอ้อมเนี่ยอยู่ที่เกือบ 57% นะครับโดยตัวเหมืองเนี่ยมีการผลิตถ่านหินในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ 1.2 หมื่นเฮกตาร์นะฮะแล้วก็มีสัมปทานเพิ่มในเขตของเซบูที่ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งอยู่ระหว่างการขอพื้นที่สัมปทานอยู่นะครับซึ่งก็คาดว่าในปีหน้าเนี่ยน่าจะมีการผลิตได้อยู่ที่ประมาณ 1.8 แสนตันนะครับแล้วก็จะเพิ่มเป็น 2.4 แสนตันในปี 56 นะครับสำหรับหากดูภาพโดยรวมของธุรกิจนะครับเราก็ยังคงเห็นธุรกิจเดินเรือเนี่ยแนวโน้มยังไม่ดีนะฮะเนื่องจาก supply ของเรือใหม่ที่ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเมอร์เมดเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับบาคองโก้เนี่ยก็ยังคงไปได้ดีนะครับส่วนตัว UMS เองเนี่ยก็ยังมีผลกระทบเรื่องจากน้ำท่วมนะฮะเนื่องจากการขนส่งหรือโลจิสติกที่ไม่สามารถส่งไปให้ลูกค้าได้แล้วก็ยังหยุดโรงงานที่สมุทรสาครเนื่องจากการประท้วงนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับส่วนเหมืองถ่านหินเนี่ยเดิมที่คาดว่าน่าจะมีรายได้เข้ามาในปี 56 อย่างมีนัยยะเนี่ยก็น่าจะเริ่มเห็นเร็วขึ้นในปี 55 นะครับเราก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐาน TTA เรามองไว้ 25.50 บาท
ค่ะก็ในส่วนของฮาน่านะคะ เมื่อวานก็มี meeting นะคะ ก็มีพูดถึงในเรื่องของตัวน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ไฮเทคเนี่ยก็ตั้งแต่บริษัทเนี่ยจริงๆปิดไปตั้งแต่วันที่ 6 ตุลานะคะ แต่ว่าน้ำท่วมเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ 13 ตุลานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องเป็นฐานการผลิตตัว IC นะคะ ซึ่งมีสัดส่วนรายได้สัก 35% ของยอดขายนะคะ แม้บริษัทเนี่ยจะสามารถนำเครื่องจักรออกมาได้บางส่วนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คิดเป็น 25% ของกำลังการผลิตเดิมนะคะ แต่ แล้วก็คาดว่าจะนำเครื่องจักรเหล่านี้เนี่ยจะมาผลิตที่โรงงานลำพูนกรุงเทพแล้วก็เจียซิงแทนนะคะ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มผลิตได้เนี่ยก็ประมาณมกรา2555 เป็นต้นไปนะคะ คาดว่าใน 4-5 เดือนข้างหน้าเนี่ยกำลังการผลิตในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยถึงจะกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติก่อนน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะคะ การสำหรับโรงงานดังกล่าวเนี่ยบริษัทก็มีการประกันความเสียหายไว้แล้วนะคะ ทั้งในส่วนของเครื่องจักรนะคะรวมถึงการประกันความเสียหายในการหยุดผลิตด้วยนะคะ มองคาดตัวมูลค่าเครื่องจักรที่เสียหายเนี่ยที่อาจจะต้อง book ในไตรมาส 4เนี่ยคือบันทึกในไตรมาส 4เนี่ยประมาณสัก 40 ล้านเหรียญนะคะ ส่วนเงินประกันเนี่ย คาดว่าจะได้คืนเนี่ยประมาณไตรมาส 1 ของปี 55 นะคะ สำหรับปี 2554 เนี่ยทางฝ่ายปรับประมาณการลงนะคะ เนื่องจาก ต้องบอกว่าไตรมาส 4 เนี่ยรายได้ที่โรงงานที่อยุธยาเนี่ยก็คงเข้ามาแต่ว่าคงมีสัดส่วนที่ไม่มากนะคะ เนื่องจากผลิตไปก่อนหน้านะคะ แต่ว่า ในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยก็ยังคงจะต้องจ่ายตามปกตินะคะ ในส่วนของเรื่องของพนักงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผลประกอบการงวด 9 เดือนที่ออกมาค่อนข้างต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะ ทางฝ่ายปรับในส่วนของประมาณการลงนะคะ จากเดิมนะคะ ตัวยอดขายเองนะถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยลดลง 5% อยู่ที่ 508 ล้านเหรียญนะคะ โดยปีนี้เนี่ยผลกระทบจากทั้งเรื่องต้นทุนแรงงานที่เพิ่มขึ้นตัววัตถุดิบแล้วก็ค่าเงินที่แข็งค่านะคะ ก็ทำให้ตัวอัตรากำไรลดลงนะคะ ปรับประมาณกำไรสุทธิ ก่อนรายการพิเศษเนี่ยเหลือเพียง 1,730 ล้านบาทนะคะ ลดลง 37% เทียบ year on year นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะไม่รวมผลจากเรื่องน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะถ้าหากมีบุกเข้ามาอีกประมาณสัก 1,200 ล้านเนี่ยก็จะเหลือสักประมาณ 500 ล้านนะคะสำหรับกำไรปี 54 นะคะ แล้วก็จะมีการ reverse กลับอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับปี 55 เนี่ยต้องบอกว่าแนวโน้มผลประกอบการในครึ่งปีแรกเนี่ยคงยังได้รับผลกระทบ จากโรงงานที่อยุธยาที่ยังไม่สามารถผลิตได้เต็มที่นะคะ อีกทั้งในเรื่องของตัว ปัญหาที่เกิดขึ้นเองเนี่ยส่วนหนึ่งก็ทำให้ตัวลูกค้าเองเนี่ยจะมีการชะลอในเรื่องของคำสั่งซื้อนะคะจากบริษัทนะคะคือมองว่าฐานการผลิตที่เดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอหรือว่ามีความเสี่ยงเกินไปนะคะ ก็ทำให้ในคำสั่งซื้อเนี่ยทางฝ่ายมองว่าจะกระทบในส่วนนี้ได้นะคะ แต่มองว่าจะเกิดในระยะสั้นนะคะ อีกทั้งปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวนะคะทำให้การแข่งขันเนี่ยก็มีความรุนแรงขึ้นนะคะ แต่มีปัจจัยบวกสิ่งหนึ่งที่ทางฮาน่าได้รับก็คือ คู่แข่งเองเนี่ยก็ถูกน้ำท่วมเช่นกันนะคะ ส่งผลให้ตัวยอดขายที่ลำพูนเนี่ยดีขึ้นนะคะ ทางฝ่ายปรับในส่วนของประมาณการยอดขายปี 55 เนี่ยก็คือ 487 ล้านเหรียญค่ะ ลดลง 4% เทียบ year on year นะคะ มองแนวโน้มอัตรากำไรเนี่ยก็ยังไม่ดีนะคะ จากปัจจัยลบเดิมที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณการกำไรสุทธิเนี่ย ก่อนรายการพิเศษเนี่ยก็คือ 1,616 ล้านบาทนะคะ ลดลง 7% เทียบ year on year นะคะ แนวโน้ม 6 เดือนข้างหน้าต้องบอกว่ายังไม่ดีจากปัจจัยที่เกิดขึ้นนะคะ แต่มองว่าราคาหุ้นเนี่ยก็สะท้อนปัจจัยดังกล่าวมาแล้วนะคะณราคาปัจจุบันเนี่ยปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นถือนะคะ ราคาเหมาะสมปี 55 ก็คือ 18.1 นะคะ อิงบน PE ที่ 9 เท่านะคะ
อมตะนะครับก็ เมื่อวานมี Opportunity Day นะครับ ก็บริษัทก็ยังมั่นใจนะครับยอดขายที่ดินเนี่ย เพราะว่าเขาชูว่า นิคมเขาเนี่ยไม่โดนน้ำท่วมนะครับ9เดือนเนี่ยขายไปแล้ว954ไร่นะครับมีการเซ็นบันทึกความเข้าใจหรือว่า LOI 300ไร่นะครับ ปีนี้เราคิดว่าน่าจะจบได้สัก 1,300 1,400 อันนี้ดีกว่าที่เราคาดนะครับเราก็คิดว่า Q4 จะซบเซานะครับ Backlog ตอนนี้มี 3,300 นะครับจะโอนใน Q4 ถึงปีหน้าประมาณ 2,200 นะครับบริษัทก็ ไม่คาดหมายนะครับว่าจะมีการย้ายฐานการผลิตพูดง่ายๆเขามองไม่ เหมือนกับไม่มีน้ำท่วมเลยนะครับ แต่เราก็คิดว่า ในระยะต่อไปเนี่ยคนที่โดนน้ำท่วมอย่างเช่นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่เนี่ยก็ มีความเป็นไปได้ที่จะดึง หน่วยผลิตบางหน่วยเนี่ยกระจายไปในภูมิภาคนะครับ แต่ทางบริษัทเนี่ยมองค่อนข้างจะบวกตรงนี้นะครับแต่เรามองว่าเป็นความไม่แน่ใจตรงนี้นะครับ บริษัทเนี่ยเพราะว่าความที่เขามองบวกเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าเลยปีหน้าเนี่ยโต 20% นะครับ แต่การขายที่ดินเนี่ยในแง่ของ Q4 เนี่ยดูเหมือนจะดีกว่าคาดนะครับเราก็ปรับเพิ่มนะครับยอดขายที่ดินปีนี้จากเดิมเนี่ยประมาณการเดิม 1,200 เป็น 1,300 นะครับปีหน้าก็คงไว้ที่ 1,500 นะครับ เราคิดว่าการโอนเนี่ย Q4 จะไม่มากเพราะฉะนั้นจะมีรายได้ยกไปปีหน้ามากขึ้นนะครับพอยกไปปีหน้ามากขึ้น Q4 ปีนี้เข้าน้อยลงประมาณการเก่าเนี่ยเราก็เลยปรับลดลงนะครับ 20% ในปี 54 นะครับแล้วก็ปรับเพิ่มปีหน้า 17% valuation ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 17% นะครับเช่นเดียวกันจาก 9.6 เป็น ประมาณสัก 11.3 นะครับ ในแง่ของ PE เนี่ยก็ยังมองว่าปัจจัยข้างหน้านี่ยังไม่ชัดเจนนะครับคือพูดง่ายๆว่า แนวโน้มการขายที่ดินเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าในอดีตในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นการขึ้นไปเทรดบน PE เท่าเฉลี่ยเนี่ยคงจะเป็นไปได้ยากนะครับก็เลยมองเป้า PE ที่ 10 เท่านะครับณราคาปัจจุบันเนี่ยเริ่มที่จะมีอัพไซด์บ้างนิดหน่อยนะครับเลยปรับจากเดิมเป็นขายนะครับจากขายเป็นถือครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ